วันนี้เรามีละครคุณธรรม เรื่องที่ทุกคนเรียกร้องนะครับ คุณเป็นอะไรมาครับเนี่ย
หนาวค่ะฉันหนาวฉันหนาว
วัดไข้ไหมคะ
เปิดช่องหน้าใหม่ค่ะพูดจบแล้วค่ะหน้าเนี้ย
พี่นุยให้บทแบบตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลย
แบบ
อุ๊ยเรียกพี่ก็ได้ค่ะ
เยอะกว่านี้
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ป้าเป็นอะไรมาครับ
เรียกเจก็พอมั้งป้าเลยเหรอไม่ได้แก่ขนาดนั้นเนาะ หมอ
พยาบาล พยาบาล ไข้เร็วจับคนไข้
พี่หมอฉันหนาวอะค่ะ
งั้นผมขอวัดไข้หน่อยนะครับ
มีไข้ไหมคะ
ไม่มีไข้ครับ
มีก็มาแล้วค่ะคุณหมอว่าตัวเองทำไมคะวัดคนไข้ค่ะ
ดุจังเลยครับ ผมขอตรวจตาหน่อยนะครับ
พอไหมคะ
ตาใสนะเนี่ย ปกติเป็นคนดื้อไหมครับ ดื้อตาใส
ปกติเนี่ยก็ไม่ดื้อ ปกติก็ได้กินข้าวกับเธอก็เหมือนได้กินยาแก้ปวดใจ